เจอกันอีกคลิปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันนะครับ ทวีชัยซุปเปอร์บิ๊กโปรโมชั่น 0827567294 ครับผม ทีมงานตามมีตามเกิดวันนี้ ออกงานอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับผมพื้นที่ไม่ได้ครับวันนี้ แคบมากครับผมก็เลยต้องหันหน้าหนีบ้านเจ้าภาพนะครับนู่นบ้านเจ้าภาพอยู่หลังโจนะครับผมวันนี้ปิดถนนครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกาครับผมกับอีก 24 นาทีติดตั้งอุปกรณ์จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เหมาป่ะ เหมาคนเดียวเลย ร้อนไหมไม่ <laughs> นะนี่ครับผมเฒ่าแก่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้นะ
วันนี้อีกแล้วครับ
ส่งปลาทันไหมเมื่อเช้าเฒ่าแก่ส่งปลาทันไหม
ทันพอดีครับ
<laughs> นะ
พอดี
ฉุกเฉินไหมครับป๋าวันนี้
ก็ฉุกเฉินนะ
เจ้าภาพติดต่อประมาณกี่โมงครับนี่
3 โมง
3 โมงเนาะ
กำลังทำปลากำลัง
กำลังทำปลาเลย
ทำลูกคนงานกำลังทำปลาเต็มบ้านเลย
วันนี้ที่ไม่ได้ป่ะครับถึงหันหนีบ้านเจ้าภาพวันนี้
ตามสถานที่ครับ
<laughs> ตามสถานที่ ขออนุญาตปิดถนน1 วันเนาะวันนี้
ขออนุญาตเจ้าของบ้านนี้ด้วย
อ๋อครับผมโอ้ ดียากนะเดี๋ยวนี่สวัสดีครับผมมือฉาย นะทำไมพี่ตองทำไมมันหันมาไม่ได้ฝั่งนู้นได้จอเล็กบ่ฝั่งนู้น
จอเล็กครับ
เล็กเกินเนาะ แล้วก็ต้องยกสูงอีก
ที่ตั้งตู้มันก็คนละข้าง
อ๋อก็เลย เจ้าภาพเขาโอเคบอกหันหน้าไปทางนี้โอเคเนาะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคโอ้นี่ตอนนี้กำลังติดตั้งทางด้าน ไฟครับนี่ครับวันนี้กลางสามแยกเลยครับผม ก็ต้องหันหน้าหนีบ้านเจ้าภาพนะครับบ้านเจ้าภาพจะอยู่ด้านหลังครับเพราะว่าถ้าให้ตั้งฝั่งนี้เนี่ยครับ ที่ น่าจะลงได้อยู่ครับจอ 12 แต่ตู้ลำโพงนี่ต้องยกสูงนะครับผมก็คือตั้งจอ 12 ยกสูงเอาตู้ไว้หน้า จอนะครับผมก็เลยว่า คุยกับเจ้าภาพว่าให้หันมาทางนี้ได้ไหมเจ้าภาพเขาโอเคครับผมพอโอเคก็ มันก็จะได้ตามที่พี่น้องชมเลยครับนี่นะฮะก็จะได้จอขนาด 18 เมตรเลยครับวันนี้ นะครับ จอใหญ่นะครับผมวันนี้ นี่นะฮะ ลงเบสเต็มที่เลยครับผมก็ต้องขออนุญาตบ้านหลังนี้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องนอนละครับคืนนี้ออกมาดูหนังด้วยกันไปเลยระยะประชิดเลยครับหลังนี้ โอ้เมียนสวายที่บัด มึงจะนับเลย โอ้เครื่องเสียงของเจ้าภาพดังดีมากครับพี่น้อง สเตือนเลยนู่นนะครับผมบ้านเจ้าภาพอยู่ทางนู้นนะครับผม เครื่องใหญ่ไหมพี่ตองผมว่าใหญ่นะ
8x8 ครับ
8x8 โอ้เบสลอยดีมากเลย นี่นะครับที่ที่เจ้าภาพตั้งว่าทำไมถึงตั้งไม่ได้นะครับจอ 12นะครับ แคบมากอู้จอ12ก็ไม่พ้นหรอกมั้งนี่
คนเหรอครับ
ไม่พ้นหรอกเนาะ
ได้แต่จอครับ
ได้แต่จอ
ครับตู้ก็ไม่ได้
ตู้ล้นแน่นอนครับผมเพราะว่าจริงนะถ้ามันไม่เป็นพื้นที่ต่างระดับนะมันตั้งได้เนาะพี่ตองเนาะ นี่นะครับผมจะตั้งได้แต่ว่ามันต่างระดับเกินครับผมนี่ก็เลยอ่ะ เจ้าภาพบอกว่าไม่เป็นไรหันหน้ามาทางนี้เลยนะครับก็ขออนุญาตบ้านใกล้เคียงเรียบร้อยครับผม จัดเต็มเหมือนเดิมครับผม จอขนาด18เมตรเบสข้างละ24ใบครับพี่น้องใช่ไหม <laughs> ดูทุกวันนะถ่ายเกือบจะเป็น10กว่าคลิปแล้วจำไม่เคยได้หรอกว่า22หรือ24นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับที่ขนอุปกรณ์บีมนะครับแล้วก็ ลากทางด้านเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ วันนี้ที่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเจ้าภาพก็ เดินลัดมาทางนู้นนะครับทะลุเข้ามาแล้วก็ มาแดนหน้าจอกันได้คืนนี้ก็ หน้าที่ของกระผมเป็นหน้าที่ทางด้านการเปิดเพลงเหมือนเดิมครับผมนะผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ออกสนวนวันก่อนครับผมแท่นนี้วูบไปครับผม <laughs> นะฮะตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับผมนี่นะฮะ เป็นหน่วยเดียวนะครับที่ใช้ Vortex ขับกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะเอา Vortex 5,000 RMS ขับกลางเอา L 2004 ขับแหลมแจ๋วเลยครับผม อ่ะก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับผมวันนี้ขออนุญาตปิดถนน1วันนะครับผม นี่ขออนุญาตบ้านข้างๆด้วยละกันคืนนี้ก็อาจจะ เสียงคงไม่เต็มร้อยหรอกครับพี่น้องนะคงไม่ดันจนถึงแดงหรอกประมาณ2ขีดก็พอ นะ ใช่ไหมพี่ตอง2ขีดพอมั้งคืนนี้เนี่ย
พอครับพอ
เออนะ แทนที่วูบเอาไปรักษายังเลย
ยัง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ
มันต้อง
นี่นะบ้านหลังนี้นี่ นอนไม่ได้หรอก
เจ้าของบ้านบอกขอเปิดเพลง2 ชั่วโมงไถ่โทษครับ เจ้าของบ้านบอกขอเปิดเพลงเต้น2 ชั่วโมงไถ่โทษ
ใส่อะไรนะใส่ตู้
ไถ่โทษครับ
ไถ่โทษ
ไถ่โทษที่หันหน้าทางนี้นะ
อ๋อคือโอ้คือเขาขอเปิดเต้นเลยโอ้แบบนั้นชอบเลยนึกว่าจะไม่ให้เปิดเจ้าเลยนะบอกว่าหันหน้าอัดใส่บ้านอย่างนี้ต้องเปิดเพลงให้เขาเต้น2 ชั่วโมงอุ้ยแจ๋ว <laughs> โอ้เมียนสบายเด้อหนู โอ้ทีมงานของเราปีนี้นี่ลงตรงไหนนี่มีแต่ของแกล้มตลอดเลย น่าโหบายเฮ้ยนี่
ขึ้นแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ มันจะภาพ
โอ้เจ้าภาพเลี้ยงดีครับวันนี้ นี่ครับจอขนาด18 เมตรสวยงามครับผม ดีครับที่ลงวันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยถ้าลงเมื่อคืนนี่ <laughs> สนุกครับผมทั้งลมทั้งฝนเลย วันนี้ไม่น่าจะมามั้ง ไม่มีนะผมดูในพยากรณ์ครับผม นี่นะฮะพูดคุยกับทีมงานครับผม เอามาให้ชมเอามาให้ฝากให้ดูนะฮะพูดไปก็ผิดไป <laughs> นะครับ นี่นะฮะปิดถนนเลยครับผมนะ จ้างหนังก็ต้องมีพื้นที่ด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะเจอจอเล็กนะครับผมแต่ถ้ามือพื้นที่ บิ๊กทวีชัยนี่มีจอขนาด 22 เมตรด้วยนะครับผมนะแต่พื้นที่วันนี้ลงไม่ได้ครับ แต่ก็คือถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ลงนะฮะจอขนาด 22 เพราะว่าช่วงนี้พายุฤดูร้อนนะครับผมก็ต้องเน้นความปลอดภัยด้วยนะครับผม แต่ถ้าว่าพื้นที่ได้ นะ ดูแล้ว ฤดูกาลไม่มีลมไม่มีอะไรจริงๆก็จะลงให้นะฮะขนาดจอ 22 ถ้าว่าเจ้าภาพอยากได้แต่ถ้า ดูจากสถานการณ์ อย่างเมื่อวานนี้ก็หนักมากครับผมลมแรงมากครับพี่น้องนะฮะวันนี้ก็เลย จัดจอขนาด 28 เมตรแล้วกันนะครับสวยงามเลยครับผมนี่นะฮะมีงานมีการติดต่อได้ครับผมราคาย่อมเยารับประกันถูกแน่นอนครับพี่น้อง นะฮะพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดไหนก็ตามแต่ลองสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับที่ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผมนี่ตู้เบสนะครับเป็นแบรนด์ของ SA นะครับผม ส่วนดอกก็จะเป็นของ BT นะครับก็จะมีทั้ง Voice 5 Voice 6นะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนหมดหรือยัง Voice 5นะครับโอ้ตู้สวยครับพี่น้อง นี่นะฮะเป็นตู้ SA ครับ เสียงกลางนะครับผมหน้าขาวสวยงาม นะครับอย่างแจ๋วเลยนะครับ แขวนทรัสสองข้างนะครับนี่ครับผมเจ้าภาพจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่บ้านเจ้าภาพจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับบ้าน <laughs> ตาบอกว่าทำไมหันจอไปทางนู้น <laughs> นะ <laughs> พื้นที่ไม่ได้ครับผมถ้าไม่หันไปทางนู้นก็ไม่ได้จอ18นะครับผม นี่นะครับ จอใหญ่ไฟกระพริบเลยครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ วันนี้ safety โอเคครับผมไม่ได้ปัก ลงปูนนะครับ ก็ตอกตัวสลิงตัว ค้ำยันได้เต็มที่เลยครับผม นี่นะฮะจอโค้งเรดาร์ครับผมพื้นที่ไม่ต้องรองเลยครับผมพื้นปูนเสมอรึมแบบนี้เลยเมืองเกลือเลยครับ นี่ครับผม อันนี้พี่ๆด้านบนก็กำลังขึ้นไปติดตั้งระบบไฟแสงสีเสียง นะอันนี้ช่วยอะไรเขาบ้างอย่างนี้ ฮะ <laughs> นี่นะฮะเท่าแก่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แจ๋วเลยครับผมวันนี้ก็ เจ้าภาพก็เดินออกไปทางนู้นนะครับแล้วก็ ไปแดนหน้าจอด้วยกันได้นะครับ บ้านหลังนี้บอกว่าเดี๋ยวจะลงโทษหนังบางอาจเอาตู้ลำโพงมาติดบ้าน ต้องให้เปิดเพลงให้เต้นประมาณสัก1 ชั่วโมง <laughs> 2 ชั่วโมงใช่ไหมนะครับ ก็บรรยายให้สนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าไปคิดว่า บางทีก็อาจจะบรรยายเกินความเป็นจริงนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อความสนุกนะครับผมนะฮะอยากให้พี่น้องมีรอยยิ้ม ไม่อยากให้ซีเรียสมากจนเกินไปนะครับผมบางทีก็บรรยายไปก็อาจจะโดนตำหนิได้ว่าว่าพูดเกินจริงอย่างนั้นอย่างนี้ มองว่าเป็นความสนุกสนานเด้อพี่น้องนะครับผมดูให้เป็นรอยยิ้มครับผม เอาบรรยากาศมาให้ชมหนังกลางแปลงอีสานใต้บ้านกระผมนะครับผม นะนี่นะครับตู้ลำโพงเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่เสียงกลางต่อก็จบแล้วครับตู้เบสต่อหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะพี่ๆก็เริ่มที่จะ ติดตั้งในส่วนของระบบไฟครับผม คนละไม้คนละมือก็จะเสร็จแล้วครับผม แจ๋วเลยนะครับโอ้แต่วันนี้แดดร้อนมากครับผม นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าฉุกเฉินอยู่ครับผมเพราะว่าเจ้าภาพติดต่อน่าจะประมาณ9 โมงหรือเปล่านะครับก็ เหลือๆครับผมเวลาขนาดนั้น นะครับ รถหน่วยมาถึงหน้างานก็น่าจะประมาณ 4-5 โมง นะครับเพราะว่า บ้านเจ้าภาพวันนี้กับบ้านรถหนังก็ห่างประมาณ เกือบ20 กิโลนะฮะไม่ถือว่าห่างมากจนเกินไปนะครับ ไม่รู้จะเก็บบรรยากาศอะไรมาให้ชมครับพี่น้องก็ พยายามจะบรรยายให้พี่น้องได้ บรรยากาศนะครับดูหนังกลางแปลงเดินลัดทุ่งนาสมัยก่อนนะครับ เนาะพี่น้อง นะฮะก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าว่า บรรยายแล้วฟังดูแล้วไม่ ชื่นชอบเท่าไหร่นะครับก็พยายามเต็มที่แล้วครับอยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มกันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโดยรวมนะครับของการติดตั้งของหน่วยบิ๊กทวีชัยมีงานมีการติดต่อสอบถามราคากันได้ครับผม นะครับก็ งบประมาณเท่าไหร่ก็สอบถามเถ้าแก่ก่อนได้นะครับผมชุดเล็กชุดใหญ่ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับผมถ้ามีหน่วยหนังลงอีกก็ เดี๋ยวถ่ายลงให้อีกนะครับวันนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ